กับเจ้าภาพหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับ เอาจกอีแม่จกจกบัดที่นี่แต่ซื้อหวยหลายก็หันดอกเนาะ บาทเบี้ย 10 20 แล้วแต่ครับพี่น้องครับ คันว่าเต็มถังจะเข้ามานะลูกเด้อ คันเต็มแล้วเข้ามาเจ้าภาพมานับเอายอดเท่าไหร่ เอาบนเวทีเลย ฝากไว้กับพี่กับน้องกันไปด้วยนะครับ หนังเรื่องคายอ้อ เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศนะครับ วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นี่แหละ ภายใต้การสร้างงานของบอสโจผู้บริหารสาวน้อยแพงครับ เฮ็ดหนังสร้างหนังเอง เป็นหนังฟอร์มใหญ่นะครับ และก็มีการมีงานสาวน้อยแพงเต็มแล้ว อย่าลืมไปพี่น้องเด้อ อีกหนึ่งวงที่บอสโจสร้างขึ้นมานะครับ เป็นวงใหญ่คือกัน นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสอง อ่ะ บ่อยากบอกยังกะไรพี่น้องเลิกแล้วเนาะนะครับ มีศิลปินบอกว่าอายุเท่าไหร่ก่อน 14 15 มาออดิชั่นหัวค่ำบ่ได้มา เอาบักหลาออกมาลูก มา มา ขอฟังเสียงหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีจ้า พี่น้องบ้านโคกสว่าง ยัง บ้านยัง ก็ถืออันนี้ตัว เฮ็ดให้ข่อยตกใจเบิด
เจ้าสิมาสวัสดีจ้า ใส่ผู้ 14 15 คนหนึ่งอะนะ
ก็นั่งอยู่นี่ดิ
ไผ
เนี่ย
อายุเจ้าน่ะ
พ.ศ. เกิดกู
โอ้ย เฒ่าตายแข็งเลยเว้ย คนละหลงนำเว้ย
ก็ 14 บ่ล่ะฉัน
เขาออดิชั่นได้ 14 15
เอ้ย ก็ขึ้นศาลก็สู้กูบ่ได้ดอก คันกูว่า พ.ศ. 14 ได้ล่ะ กูชนะเบิดปี เป็นจังใดพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปย้านดอกเด้อฝนน่ะ
เป็นหยัง
มันบ่มีแล้วตอนนี้
เออ
สิมาอีกเทื่อหนึ่งประมาณตี 3 ตี 4
มันสิมาหยังยามนั้น เดิกปานนั้นเขานอนหลับเบิดแล้ว
กูพยากรณ์เบิ่ง มันถืก
มื้อวานบ่ได้ไปครับ ไปเปลี่ยนยาง
ตัวผิดมันออกให้หยัง
ไม่ได้กลับบ้าน
เออ โชคดีมันจะตกมาใส่อ้อยใส่มันเพิ่นน่ะ
นั่นแหละ
เออ
บ่ว่าแล้วผู้ลางคนดากจืนหมดเลย
เอามาปูแต่เว้นๆ แดดๆ
ข้างลุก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 อยู่เลย โอ้ย สิเกาก็อยากอายเพิ่น
เป็นจังได๋ซั่น
บิดเอาตูดเอา
โอ้ย อย่าจะไปว่าตัวกินตัวเดียวเลยตัวเว้ย บ้านหูจักเลยเถอะ
เออ ใส่ให้หลานลูกข่อยได้เด้อย่างลงไปหั่น
เออ
พากันเฮ็ดบุญ
เออ
มื้อนี้งานฟรีซ้ำนะ
งานฟรี งานทำบุญแจกข้าว
แม่น
เออ แจกข้าวหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ขอบคุณเจ้าภาพนำที่ไว้วางใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ สัญญาแต่หลายปีแล้วเด้นี่
แม่นบ่
เออ
คันแม่นข่อยเฮ็ดแนวนี้เด้
เฮ็ดแบบไหน
ให้พี่น้องเขามาฟรีเบิด
เออ
พอเขามาเบิดแล้วเอารถสังกะสีมาล้อมบัด
ล้อมเฮ็ดหยัง
เพิ่นสิเก็บตอนออกบัด
เจ้าภาพเพิ่นศรัทธาใหญ่ เออ เพิ่นสิมาเอาอีหยังซ้ำนี่เพิ่นรวยบ่แฮงแล้ว
เพิ่นจุดพลุว่าหั่นตื่นตาตื่นใจ
เอา ธรรมดางานใหญ่ๆ งานพระยสงฆ์เนาะ
มีแม่ใหญ่อันหนึ่งเขาบ่เอิ้นพลุคือหมู่
เอาแล้วคือสิบ่เอิ้นคือหมู่เดี๋ยวนี้
ไปเข้าห้องน้ำ พอแต่เพิ่นจุดพลุ
เออ
ตึ้ม
อุ้ย
นั่นน่ะ
แล้วว่าหยังก่อน
แล้วบ่เอิ้นพลุ แล้วเอิ้นหีมันน่ะ
แล้วตกใจเว้ย
แล้วตกใจติน่ะ
เออ
ดีตัวบ่ว่าหีหล่นอีกอะ เขาบ่นั่นกูเคลียร์หาจนหญ้าตายเว้ยเนี่ย
โอ้ย มันบ่ถืกขวยมดแดงใครตัว
มาฮอดแต่วี่แต่เว็น เขาไปวัดไปนอนอยู่ในวัดมันเย็นดี
เอาคือบ่นอนโรงเรียน ผอ.เพิ่นเปิดให้ทางด้านหลัง
เอา อยู่นี่ก็คนหลายแล้วก็เลยไปนอนอยู่วัด
เออ
มีโอกาสได้ไปขอพร
ห่วย แล้วเพิ่นว่าจังได๋บัดนี้
เพิ่นว่าพรหมดพะนะ หลวงพ่อก็ได้เหลือแต่มิตรทีนพะนะ
โอ้ เป็นตะกินเพิ่นแดดเลย
เออ พ่อค้าแม่ขายก็ดีใจนำอยู่ดอกมื้อเนี่ย
ดีจังได๋ ฝนตกค่ำเอาหนัง โอ้ย ขอยย่านลูกชิ้นเน่าอยู่
ขายบ่ดี
บ่ได้ขายแล้วนะ
เอาจังซี่ เมื่อคืนนี่ข่อยเล่นอยู่บ้านดุง เขาเอาสูตรข่อยไปใช้ แม่ค้าบ่ได้มายืนขาแข็งปานนี้ เบิดเดี๋ยวนั้นเลย
ป๊าด คือขายดีแท้
มันบ่ได้ขายดี เขาบอกเลยว่าสูตรข่อยนี่หมดเดี๋ยวนี้
มีสูตรดี บอกพี่น้องพ่อค้าแม่ขาย
แม่ค้าเอ้ย ทุกร้านเอาสูตรข่อยไปใช้ เอาป้ายสีขาวมาติดทุกร้านเลย แล้วเขียนข้อความใส่
เขียนว่า
โรงทาน เบิดมาเตะปากอีมอดโลด กูนี่แหละเข้าแถวก้อนหมู่
แม่นแล้วได้ยินข่าวว่ามีโรงทานอยู่บ้านไหนเอาซาเล้งขึ้นด้วยไป
มองไหนแจกถุงยังชีพกูเหมารถไปเลย รับแล้วกูก็ไปเอาไปไว้รถละให้หลานกูมาเข้าแถวต่อเขา กูฉลาดกว่า นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จังใดจังใดก็ม่วนนำกันจนฮอดนาทีสุดท้าย
เออ อยู่นำกันจนแจ้ง
ขอบคุณค่ะ โอ้ย นี่ก็ติดตามนำเบิ่งตลอดตัวนี้
บ่เห็นหยังจักแนวเลย
บ่ คือว่าสิบ่เห็น
มืดตึ๊บแล้วเนาะทางนี้เนาะ
เอาทางนี้ตั้งเป็นสัตว์ตัวขัดใจไม่ตกดินแล้วเนี่ยบ่เห็นหยังหมดทางนี้ มันจังซี่ ยายนี่
ได้กระต่ายหยังกันเลย
กระต่ายไม้ไผ่ ยายนั่นมาจากโคราช มาจากโคราช
เออ
นั่งรถทัวร์มาลงอันกุมภาวานี่ล่ะ
เออ
แล้วก็ต่อรถมาอีก ต่อเข้ามาในนี่ มันก็มีแต่ป่าเนาะ
มีแต่ป่า
เออ ตลอดทางอยู่แถวอีหยังก็อันแถวเขาสวนกวางเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้จุดป่าเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรพี่น้องปลูกอ้อยอยู่นี่ยากอยู่เด้นี่
แม่นหยังนี่พ่อ โอ้ย กูก็ว่าแม่นผู้ใด
แม่นไผซั่นน่ะ
ว่าไงอ้วนจ้ะนี่
เอาแม่นอยู่ติ
เออ
ฮู้จักกันกับเราอยู่น่ะ
ฮู้จักอยู่
เอาชื่ออีหลีแล้วชื่อว่าไงก่อน
แล้วชื่ออ้วนอัว
นามสกุล
นามสกุลมั่วหน้าหาน นี่ล่ะช่วงนี่ล่ะใส่หมวกจังซี่ล่ะ
นี่หยัง
เนี่ยบอกว่าเฒ่าเจ้าไปกรีดยางแม่ว่าซั่น
เออ
แล้วก็ซึมๆ ไปจักหน่อยละ เข้าไปเลยตามเมียบอก ตื่นเช้ามาเมียไปตรวจเบิ่งมันบ่แม่นยางพารา
ไปหยังขนาด
แล้วไปกรีดต้นยูคายังไง
โอ้ย มันก็สิตั้งต้นอยู่ดอกเว้ย
มันแล้วเมา เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้จุดป่าเด้อพี่น้องเด้อ มันผิดกฎหมายเนี่ย บ่แม่นผิดกฎหมายหรอก คือช่วยกันรณรงค์
ใช่
ห้ามจุดป่าเพราะมันเกิด MP 2.5
โอ้ย บอกมีประโยชน์ไปใหญ่นี่
ไม่ เพราะว่าจังไดมันมีประโยชน์ว่ะ โอ้ แล้วบัดนี้ยายมาเห็นป้ายหนึ่ง
เออ
นั่งรถจากโคราชมาเลยเขาสวนกวางเขียนไว้บักอย่างคัก บอกโชเฟอร์จอด มันก็บ่จอดให้ข่อย
จอดเฮ็ดหยังใหญ่
คันบ่นั่นกูไฟลงไปต่ำเลยแหละ
เป็นหยัง
มาเขียนไว้นี่แหม
เขียนว่าจังได๋
หยุดเผาป่ากันเถอะ
นั่นล่ะเขาเจ้าห้ามที่จอดรถไปหยังวะเนี่ย